First verse, I'm armed till I'm on an island. My life's riding on an autobahn, on autopilot. Before I touch dirt, I'll kill y'all with kindness. I kill ya. My natural persona is much worse. You've been warned if you've been born or if you conform. Slap up a cop and then snatch him out of his uniform. Leave him with his socks, hard bottoms and bloomers on, and hanging by his balls from the horn of a unicorn. Y'all niggas intellect mad.
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับผมนะครับกับ Zex Hunter แล้วนี่ก็คือเกม Hitman Blood Money นะครับ โอเค ก็รู้สึกว่า แผ่นนี้จะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ใช่แล้วแผ่นสุดท้ายก็คือถึงตอนจบแล้วนะครับ ก็ตอนจบนี้ผมก็จะให้ดูไตเติ้ลไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ ไม่มีอะไรขัดปืนขัดปืน เอ๊ะ เอาแล้ว47เอาแล้วมึง เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปดูนะครับ <laughs> มีเรื่องไม่คาดคิดนะครับ โอเค นะ47มันรักนกอยู่แล้วนะ ต้องเอานกไปด้วย โอเค อยู่ตรงนี้นะลูกรัก เดี๋ยวพ่อมานะ พ่อไปจับโจรก่อน <laughs> โอเค ก็ทำลุ้นอยู่กับ มันทำอะไรอะแม่งเสียงนกเงียบไปเลยอะ อุ้ยมีผู้หญิงมาด้วยนะครับ อะไร47จับซ้ำแม่งถุย <laughs> ยาย
It's me, 47, Diana.
เอ้ย กูเอง47 อะไรมึงคือใคร
Easy. Sneak in. The place is surrounded by
คนที่คอยส่งงานให้มึงไงเฮีย
right now. They're getting ready to move in.
เลิกเอา ปืน
I had to warn you.
พวกมันกำลัง มา 47 นายต้องวางแผนสักอย่างที่จะทำ
This won't allow for you to escape. I've got a plan.
แล้วเร็วๆเข้า โอเคสงสัยจะเป็นเรื่องฉุกเฉินมากเลยนะครับ ถึงโผล่มาหา47ถึงที่นี่ โอเค
I don't buy it. You've got nothing to
47มึงอย่ามาเสียท่าให้มันนะ
favor if you're getting out of the country.
Out of the country. We're dealing with a franchise here, 47. Borders don't stop them. It's my last chance.
โอเค
You know my terms.
มึงหมายความว่าไงเนี่ย
Cash on the mail.
Don't you get it?
ฉันทำทุกอย่างเพื่อนายนะ 47
But if you try to do it alone,
นะกูก็ไม่รู้นะมันคืออะไรไม่รู้
Death is always a
47มันจะจิ้มนายแล้ว 47
carefully, 47. It's a bold plan.
47
Where is this wheelchair guy right now?
47 เอ้า เอ้า
Bitch!
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บนะครับ
But this was the only way. You would have thought that whatever I said and you would have lost.
เอาแล้ว
You're buying me one more night.
เรียบร้อยครับ โดยเข็มจิ้มครับตายเลยเฮียแม่งยิงคนโดนปืนมาเป็นร้อยเป็นนัดพันแม่งไม่ตายโดนเข็มจิ้มตายห่า <laughs> โอเคเราก็ได้ศพ 47 แล้วนะครับ เหมือนอีนี่มันวางแผนให้เรา มันไม่ได้กะฆ่าเรานะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ 47 ก็ทำการตายเป็นเรียบร้อยแล้ว อ๋อ คนที่สั่งการก็คือพวกมันนี่เองนะครับ
My trust.
จับตาดู 47 ตลอดเลย โอเค 47 ก็ตายเรียบร้อยแล้วครับ นะ เรื่องมันน่าเศร้ายิ่งนักนะ ตอนจบช่างเป็นอย่างนี้ได้ โอเค ผมก็จะขอตัดแพทเด็กเครื่องเท่านี้นะครับ เพราะว่า 47 ก็ทำการได้เสียชีวิตลงแล้ว บทบาทก็จบได้เพียงแค่นี้นะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นะ แต่กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย <laughs> กูหลอกมึงเล่นนะ ยิงยิงยิงโอ้โห มันยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียว แผ่นนี้ยิงอย่างเดียวครับ ยืนเรียงตายกัน เรียงตัวเรียงตายทุยเรียงตัวกันตายเรียงตัวกันเรียงตัวกันตายมึงจะเรียกใครมึงจะเรียกใคร ฮะ <laughs> โอเค ปืนเราก็เหลือกระสุนไม่กี่นัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีพวกมีพวกมีพวกอ้า มาสิ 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 เออ นะ รับไปจ้ะ <laughs> โอ้ยยังมีอีกอ่ะ มาอีกดิ ไอ้เหี้ยเหลือสองนัดแล้วเนี่ย กูเข้าไปหามึงเลย อ้าวตายเลย เออตายเลย นะ จะได้ไม่เจ็บนะลูกนะ นอนซะนะโอเคผม เดี๋ยวมันยังไม่ตายกันหมดเลยอะ ไอ้บาทหลวงกับอีเหี้ยนั่นอยู่ไหนนะอยู่ตรงประตูคู่เลยนะ ก็ต้องไปจัดการดูมันที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็จะจบแม่ที่หายด้านอื่นยังจะยากกว่านี้อีกนะครับ โอ้โห ตอนแรกผมไม่รู้หรอกแม่งนอน เอ๊ะมันคืออะไรวะทำไงวะ นะ ปล่อย47ตายไปซะงั้นนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวทางนู้นนี่ยังไม่ทางนี้ เดินไกลเลยเนี่ย มันรู้ไหม มันรู้ไหมว่ากูเดินไกลแค่ไหน ไอ้จิ๊บหาย โอเคโอเคเราก็เดินไปอย่าบ่นมากนะครับอย่าเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆต้องจัดการเก็บปิดปากให้หมดนะครับ แม่ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วเหลือเกินไอ้เหี้ย พ่อมึงเป็นนักวิ่งมาราธอนไงไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วชิบหายเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยกูมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย อยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาผิดทางขอประทานอภัยนะครับ ที่ผมชอบหลงทางแม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังหลงทางโอเคผมจะจัดการมันในสองคนนี้คือไอ้เบือกนะ เฮ้ยมึงก็ขึ้นมาเนี่ยกูก็ออกได้แล้วนะกูออกไปได้แล้ว เรียบร้อยนะ โอเค47ก็ทำภารกิจไหนทำเป็นแบบตัวหน้าตามไม่ร้อนรนอะไรเลยนะเพราะตัวเองเคยตายไปแล้วมันก็เข้าใจว่าอีผู้หญิงคนนั้นมันช่วยมันนะคะพอรู้ว่าเชื่อใจทุยเชื่อใจ47ได้เวลานะดูแล้วก็บอสมันก็ไม่ใช่คนคนนั้นคนที่นั่งรถเข็นคืออีนี่เป็นสายลับอีกที
Yes, Your Majesty.
ผมเชื่อว่า เป็นอย่างนั้น
Almost all of our resources are online, sir.
<laughs> กูไม่รู้กูดูแววก็เป็นอย่างนั้นนะ
No, I'm afraid he's not, Your Majesty.
เนี่ยมันคุย กับอีกคนนึง
I seem to have completely lost track of him.
โอเคไม่ต้องดูละเอาดูไม่ได้เอาปิดไม่ได้ ซีเจก็ทำการหลบหนีมาที่นี่นะเมืองจีนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันคืออะไรก็มันคงมันจบอยู่แค่นี้ครับมันเป็นภาคต่อหรือเปล่า
Hello.
สวัสดี
Johnson.
มิสเตอร์กูชื่อจอห์น สัน
Welcome, Mr. Johnson.
ยินดีต้อนรับ
Welcome.
จอห์นสัน
May I check your briefcase?
คุณต้องการอะไรไหม
No, I'll keep it.
ไม่กูต้องการห้อง นอน
I've heard interesting things about your establishment.
เชียแม่งเอียมันคือเหี้ยอะไรวะที่เนี่ยฮะร้านชงชา
I'd like to see in the back.
Ah, of course, sir. Right this way.
เชิญทางนี้เลยครับท่านนะจริงๆ <laughs> เรื่องราวก็จบไปว่ามันก็ happy ending ดีนะครับ <laughs> โอเค ก็ผมก็ยังไม่รู้เลยจะ cast เกมอะไรต่อก็เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับก็สำหรับเกม Hitman Blood Money นี่ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเค13 patch มั้งนี่ก็คงเป็นที่13 patch เท่าพี่ซิลเวอร์เบดเลยนะครับก็ สำหรับ เกมบท Hitman Blood Money วันนี้เอาสารลงเรียบร้อยสวัสดีครับ